สวัสดีจ้า ช่องนู๋เอ๋ Channel มีจะพามากินน้ำตกหมูสามชั้นแบบเน้นๆเลยจ้าพี่น้องจ้า กินกับดอกข่าจ้า แล้วก็ยอดมะตูมหอมๆจ้า แล้วก็ไอ้อิหยังเกาะใบโหระพา ยอดโหระพา โอ้ยพี่น้องจ๋า ผักมีแต่งามๆจ้าพี่น้องจ๋า ไอ้บ่ได้ซื้อจักอันเลยเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ไอ้ดอกข่าก็อยู่บ้านพี่น้องจ๋า ดอกข่างามงามจ้าพี่น้องจ๋า ด้วยความที่ฝนตกติดต่อกันหลายมื้อ แล้วทีนี้ดอกข่ามันก็สิโป่งขึ้นพี่น้องจ๋า มีแต่ดอกตูมตูมพี่น้อง ต้องกินแบบว่าดอกที่ตูมตูมเด้อจ้า ถ้าบานบานแล้วมันสิบ่แซ่บ ดอกข่าเนี่ยมันจะมีความแบบว่าหอม ความเผ็ดร้อนอยู่ในตัวเด้อจ้า ไอ้ก็จะมีใบโหระพาหอมหอม กินกับลาบนี่แซ่บคัก แล้วก็จะมีใบบักตูม ยอดบักตูมพี่น้องจ๋า ทุกบ้านอาจจะมีเนาะ ส่วนมาก อั่น เขาเจ้าก็ปลูกกันเนาะ อยู่บ้านก็ปลูก ยอดบักตูมพี่น้อง เอามากินกับลาบกับก้อยแซ่บแซ่บ อันนี้ใบมันจะใหญ่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า อันนี้เอจะเด็ดเอาเฉพาะยอด ยอดแบบอ่อนอ่อนพี่น้องจ๋า แซ่บพี่น้อง เอมักเอามากินกับลาบพี่น้องจ๋า พวกลาบ ก้อย ลาบหมู อิหยังเกาะ ลาบหมู ก้อยปลา อิหยังจั่งซี้จ้ะพี่น้องจ๋า เข้ากันดีดีจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้โห มีแต่ผักแบบว่าแซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า ข้าวเหนียวก็แบบว่ากล่องใหญ่ใหญ่ กระติ๊บใหญ่ใหญ่ หมูสามชั้นก็แบบ เอไปซื้อหมูสามชั้นพี่น้อง เอก็สิเน้นแบบสามชั้นพี่น้องจ๋า เอเอาไปย่างเนาะ เอาไปย่างใส่เตาไฟพี่น้องจ๋า สามชั้นฉ่ำฉ่ำจ้ะพี่น้องจ๋า ไอ้หมูสามชั้นน่ะพี่น้อง เราบ่ต้องย่างให้สุกหลาย ย่างแบบว่าพอแบบว่าเกือบ อิหยังเกาะ เอิ้นอิหยังเกาะ พอแบบ เออ นั่นแหละ จำบ่ได้พี่น้องจ๋า <laughs> เราก็ย่างแบบว่าพอมันสุกน้อยน้อย ไอ้หั่นข้างในมันจะยังมีความแบบว่าความแดงน้อยน้อยเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ความแดงของไอ้หมูสามชั้นพี่น้อง ถ้าเราไปย่างแบบว่าสุกเกรียมแบบคล้ายคล้ายว่าเรากินย่างหมูสามชั้นกับแจ่วอิหยังจั่งซี้พี่น้อง อันนั้นคือเราต้องย่างสุก แต่ถ้าเรามาเฮ็ดสามชั้นบ่ต้องย่างสุก ถ้าเราย่างสุกมาเฮ็ดสามชั้นพี่น้องจ๋า เวลากินหยาบจ้ะ เหนียว อันนี้เราย่าง ย่างบ่ค่อยสุกพี่น้องจ๋า เนื้อมันสินิ่มละมุนลิ้นจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ย เมนูเพิ่มความอ้วนจ้ะพี่น้องจ๋า หมูสามชั้นเน้นเน้ บ กินกับผักสดแบบว่าสดสดเด็ดมาจากต้นใหม่ใหม่ ข้าวเหนียวนึ่งเสร็จใหม่ใหม่ หอมหอม แล้วก็ โอ๊ย พี่น้องจ๋า น้ำตกหมูสามชั้นหอม หอมข้าวคั่ว หอมบักนาวสด ไอ้ หอมพริกป่นที่คั่วเสร็จใหม่ใหม่ หอมแบบว่าสะระแหน่ หอมเปรย์ แล้วก็ไอ้ต้นหอมจ้ะพี่น้องจ๋า โอ๊ย พี่น้องแซ่บ เมนูเจริญอาหารกินกับข้าวเหนียว คุ้ยคำใหญ่ใหญ่ หมูสามชั้นเต็มปากเต็มคำจ้ะพี่น้องจ๋า เมนูแบบว่าข้าวเบิดกล่องจ้ะพี่น้องจ๋า กินกับบรรยากาศธรรมจา ธรรมชาติฟินฟินเลยจ้ะพี่น้องจ๋า โอ๊ย สุดยอดอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋า ความอ้วนจะไปใดจ้ะ ของแซ่บแบบนี้ยอมอ้วนจ้ะ มาเด้อจ้า อยู่ไกลอยู่ไกลก็มากินนำกัน มื้อนี้เอ๋เฮ็ดหลายแรงพี่น้องจ๋า เต็มถาดเลยจ้ะ เอ๋เฮ็ดแบบว่าหลายหลายเลยจ้ะ ย้านบ่อิ่มเนาะพี่น้องเนาะ กินแบบว่าเหลือดีกว่าเรากินบ่อิ่มอีกอีกจ้ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดหยังก็เฮ็ดแบบว่าหลายหลายเผื่อกินคาบหน้าก็ได้จ้ะ บ่ได้เอาทิ้งบ่ได้เอาหยังเนาะที่เฮ็ดหลายหลายอะจ้ะ ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าที่ต้องใช้เสียงพากย์ พอดีมันต้องตัดเสียงออกอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋า ก็เมื่อยอยู่จ้ะที่ต้องใช้เสียงพากย์ บางเที่ยก็แบบขอจ่มแหน่เด้อจ้ะ บางเที่ยก็เอ๋ก็เมื่อยเมื่อยในการถ่ายคลิปพี่น้องจ๋า เอ๋ต้องตัดเสียงออกแล้วก็ต้องมาใช้พากย์แบบว่ามันเฮ็ดแบบซับซ้อนน่ะจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ก็ต้องเฮ็ดน่ะจ้ะพี่น้องจ๋า สู้สู้เนาะพี่น้องเนาะ อุปสรรคมันอาจจะหลายนิดนึงในสำหรับคนที่ถ่ายคลิปอะเนาะ แบบว่าเราก็รู้รู้กันอยู่ว่าการถ่ายคลิปห้ามมีเสียงอิหยังเข้ามา เสียงแบบว่าที่ว่าลิขสิทธิ์อะเนาะพี่น้องเนาะ แบบก็ต้องตัดออกจ้ะ ถ่ายในบ้านก็คือเก่าจ้ะ ถ่ายนอกบ้านก็คือเก่าจ้ะ เวลาใดก็คือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า เลือกบ่ได้จ้ะ มีเสียงตลอด แต่ส่วนน้อยเดะที่จะบ่ค่อยมีเสียง ส่วนน้อยอีหลี บางเที่ยใช้เสียงพากย์จั่งซี้พี่น้องจ๋า ก็ต้องออกไปข้างนอกบ้านเดะพี่น้อง ออกไปไกลไกลอะ ออกไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังก็ต้องหาหม้องใช้เสียงพากย์เอาจ้ะ มันอาจจะแบบว่ามีเสียงแทรกเสียงหยังแหน่นำเด้อจ้ะ เราก็ต้องแบบว่าแก้ไขสถานการณ์อีหลีจ้ะพี่น้องจ๋า สู้สู้เนาะ ทำเพื่อเงินจ้ะพี่น้องจ๋า เราต้องเฮ็ดให้ได้จ้า มาจ้ะ เซาจ่มแล้วจ้ะ มาจ้ะ มากินต่อเนาะพี่น้องเนาะ อยากระบาย <laughs> อยากจ่มเนาะบางเที่ยเนาะ โอ๊ย เมื่อยใจอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋า มาจ้ะ มากินน้ำตกหมูสามชั้นนำกันจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บแซ่บเลยจ้ะ เมนูข้าวหมดกระติบจ้า เมนูเจริญอาหาร เมนูเพิ่มความอ้วน อิ่มแล้วจ้า ท้ายคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เด้อจ้า สวัสดีจ้า